Hallihallo, guten Morgen. สวัสดีครับ
ทักทายสวัสดีเช้าวันอังคารนะคะมื้อนี้เฮาก็สิไปทำงานกันเนาะค่ะเนาะหมดเวลาเที่ยวแล้วนะคะ เราก็ต้องไปเฮ็ดเวียกกันค่ะ เดี๋ยววันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ แดดออกแต่เช้าเลยเนาะ เราก็จะไปลุ้นกันอีกแล้วนะคะ ว่าวันนี้จะมีลูกค้ามาอุดหนุนหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เรามาเป็นคันแรกเลยนะคะ คันอื่นยังไม่มาเนาะ เพราะว่าของเขามันแบบนิดเดียวของเราต้องมาเตรียมของนู่นนี่นั่นอีกเนาะ เดี๋ยวรอไอ้บ่าวเอากุญแจมาเปิดก่อนนะคะ มารอรุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ลานก็กว้างประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มีที่จอดจักรยานด้วย ร้านเรามาตั้งเป็น เอ่อ ร้านแรกเลย <laughs> เราไอ้บ่าวไขประตูก่อน แล้วก็ให้ไอ้บ่าวเคลียร์ข้าวของก่อนนะจ๊ะเนาะ พวกน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ถังน้ำเสียถังน้ำดีเราก็แยกกันนะคะ เราจะมี เอ่อ อันนี้บอกนะคะ อันนี้คือถังน้ำน้ำเสียเนาะ ถังน้ำดีก็จะไม่มีอันนี้บอกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ร้านเรา นี่ก็ภายในร้านเล็กๆของเรานะคะ บรรจุทุกอย่างในนี้เลยค่ะ เราต้องขนออกมาทีละอย่างสองอย่างนะคะเนาะ งานหนักก็ต้องเป็นคุณสามีนะคะ ไอ้บ่าวเยอรมันเนาะ ส่วนเราก็ทำงานเช็ดถูอาหาร <laughs> เมนูร้านเราก็ประมาณนี้นะคะ ทำบ่หลายอย่างเนาะค่ะ เฮ็ด เฮ็ดบ่หลายอย่าง เฮ็ดแค่นี้ คนทำภาษีเขาก็บอกว่าให้ทำแค่นี้ไม่ต้องทำเยอะนะคะ ถ้ามันจะขายดีมันก็ขายดีเนาะ นี่ค่ะ เพิ่งเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ออกสายค่ะ ก็เลยบ่ได้มีเวลา เอ่อ ตั้งวิดีโอเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ กับข้าวก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็มีปอเปี๊ยะทอด แล้วก็ซาโมซ่า นักเก็ต แล้วก็อันปลาหมึกวงทอดนะคะ กับข้าวราดแกงวันนี้คือ แกงแดงนะคะ แกงแดงไก่เนาะ อันนี้ก็เป็นผัดเส้นนะคะ ผัดเส้นไข่นะ ผัดเส้นเหลืองไข่ แล้วก็จะเป็นผัดเปรี้ยวหวานไก่ใส่มะม่วงหิมพานต์ค่ะ นี่ก็ผักนะคะ ผักกินกับแกงแดงไก่ มาดูข้าวกันนะ นี่ก็ข้าวนะคะ นี่สุกแล้วนะคะ พร้อมขายแล้ว ตอนนี้ก็รอลูกค้าอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ร้านอื่นเขาก็มาแล้วนะคะ ร้านที่ขายดีอยู่ข้างเรานี่ ร้านนี้ นี่ค่ะ เขาก็เอาโต๊ะออกมาแล้วเนาะ โอ้โห ไอ้บ่าวเอาเมนูไปวางไว้ตรงนั้นนะคะ วันนี้ น้องนางกักก็กักกวักกวักกวักลูกค้านะคะ วันนี้กวักลูกค้าให้พี่หน่อยนะน้องนะ <laughs> ไอ้บ่าวเยอรมันนะคะ
Mhm.
<laughs> หิว ข้าวนะคะต้องกินรองท้องไว้ก่อนนะคะเนาะ
Aber essen.
เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอ่อมาดูกันนะคะ ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ อากาศแดดออกเนาะ ไม่รู้ว่าคนจะอยากกินของร้อนหรือเปล่าเนาะ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
สาธุ
สาธุ
มื้อนี้ขอให้มีลูกค้าหลาย ๆ เด้อ
สาธุ
<laughs> นกอายสาธุสาธุเออ
สาธุ สาธุ สาธุ
เนื่องจากร้านข้างๆเพิ่นเปิดเพลงเนาะ ย้านติดลิขสิทธิ์นะคะ สาวญ้อก็เลยปิดเสียงไว้เนาะค่ะ เสียดายอยู่แต่ก็เบิ่งบรรยากาศเอาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ผัดไทยขายดี ข้าวราดแกงก็ขายดี อ้ายบ่าวก็มือระวิงเลยเนาะค่ะ สาวญ้อก็มือระวิงผัดสองกระทะไปเลย เป็นอีหยังที่เหนือความคาดหมายเนาะค่ะ ตอนแรกนึกว่าอากาศร้อนสิบ่มีลูกค้าเนาะ เพราะว่าอาหารของเฮามันร้อนหั้นนะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วเนาะ เฮาได้แต่นั่งเบิ่งเขานะคะ อาทิตย์นี้ไม่มีเวลาดูใครเลยนะคะ ทำของใครของเราเนาะค่ะเนาะ ผัดไทยประยุกต์ของสาวญ้อก็ขายดีเด้อ ว่าบ่ได้ใด <laughs> ขนาดบอกลูกค้าว่าต้องรอสิบนาที ลูกค้าก็ยังยอมยืนรอเนาะค่ะเนาะ ก็ผัดสดๆร้อนๆต่อหน้าลูกค้าเลยเนาะ ลูกค้าเห็นลูกค้าก็อยากกินหั้นนะ เมนูที่เฮ็ดสองรอบมื้อนี้ก็คือแกงแดงไก่กับผัดเส้นเนาะค่ะ ผัดเส้นเหลืองไข่ ฟ้าวนำลูกค้าเนาะ ย้านเอาบ่ทันหั้นนะ บ่อยากให้ลูกค้าหลุดไปเนาะค่ะ เฮาก็พยายามสุดๆแล้ว ถ้าลูกค้าบ่ยอมรอผัดไทย อ้ายบ่าวก็สิเสียเมนูอื่นนะคะ เป็นผัดเปรี้ยวหวานเนาะ เพราะว่ารสชาติก็คล้ายๆกัน ดีแต่หม้อกระทะอันนี้มันเช็ดง่ายเนาะค่ะ มันบ่ต้องอันล้างให้เสียเวลาเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเมนูเดียวไง แค่ผัดไทยเนาะค่ะ เอากระดาษทิชชู่เช็ดแล้วก็แล้วเนาะ แล้วเราก็ผัดต่อได้เลยอะ เอ้า เมื่อกี้นี่สาวญ้อเฮ็ดหยัง <laughs> สาวญ้อสลับกระทะบ่ หลงๆลืมๆเลยเด้อทุกคน มันมันเล็งเนาะ มันผัดแบบเล็งๆอะนะ ย้านลูกค้ารอนานเด้ซะ เราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องแบบเอาใจลูกค้าหน่อยเนาะ อยากเฮ็ดให้ดีที่สุด อยากให้ลูกค้าประทับใจ ลูกค้าจะได้กลับมาอุดหนุนอีกครั้ง
เก็บของกลับบ้านกันค่ะ ตอนแรกว่าเหลือแกงแดงไก่กับผัดเส้นเหลืองไข่เนาะค่ะ บัดทีนี้ลูกค้ามาตามหลังเนาะ เพิ่นก็เลยได้มาเหมาหั้นนะ ก็เลยได้ อั่น เหลือแต่ผักอันนี้ล่ะค่ะ กลับเมือเรือนเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันทำงานที่ดีมากเลยนะคะ สงสัยเป็นเพราะอ้ายบ่าว อั่น เพิ่นเฮ็ด อั่น สาธุ สาธุ สาธุหั้นเนาะ <laughs> ก็เลยขายดีเนาะค่ะ บ่เหลือหยังเลยแม้แต่ของทอดเนาะ ก็ไม่เหลือเลยเนาะ ลูกค้าก็มาเหมา อั่น เอาทีหลังหั้นนะ ถือว่ากลับบ้านด้วยรอยยิ้มนะคะ ถึงจะเหนื่อยกายแต่สบายใจเนาะ เพราะว่าขายหมด
ร้านอื่นกลับหมดแล้วนะคะ <laughs> เหลือแต่ร้านเราค่ะ นี่แหละเนาะ อาหารไทยมันเป็นของจุกจิกน่ะ เราไม่มีเอ่อบ้านนะคะ เราพักอยู่อพาร์ตเมนต์ เราก็เลยต้องทำให้เสร็จในนี้เลยในทีเดียวเลยนะคะ ไอ้บ่าวก็กำลังเคลียร์ของค่ะ
สาวญ้อกับอ้ายบ่าวเยอรมันก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเรา และขอฝากถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเราหน่อยเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชูช